สวัสดีจากเขาหินซ้อนครับทุกคน เป็นช่วงเวลาเที่ยงนะครับของวันทำงานวันหนึ่งนะครับ เทศบาลตำบลเขาหินซ้อนนะครับอำเภอพนมสารคามจังหวัด ฉะเชิงเทราครับแปดริ้วนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงพื้นที่นะครับ ระหว่าง2จังหวัดนะครับ ตำบลโคกไทยอำเภอ ศรีมโหสถครับจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เมื่อตอนต้นคลิปนะครับตอนนี้เข้ามาสู่เขตพื้นที่ ตำบลเขาหินซ้อนนะครับอำเภอพนมสารคามจังหวัด ฉะเชิงเทราครับ พาลงมาชมด้านล่างบ้างนะครับปกติแล้วก่อนที่จะมีการก่อสร้างสะพานวิ่งตรงเหมือนด้านขวามือนะครับ ข้างบนนะครับ สมัยก่อนนะครับเรียกว่าสมัยได้เลยเราวิ่งข้างล่างแบบนี้นะครับ จะขึ้นลงขึ้นลงนะครับคล้ายๆกับที่แถวบอวินนะครับศรีราชาชลบุรี ขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้นะครับ เป็นเนินนะครับแล้วก็ลงมาข้างล่างแล้วขึ้นข้างบน ก็เลยวิ่ง ทางขนานนะครับให้นึกภาพออกให้เห็นภาพ ยุคก่อนนะครับเขาหินซ้อนแต่ก่อนเป็นแบบนี้ไม่ได้วิ่งตรงแบบราบเรียบเสมอกันแบบนี้ เหมือนตรงกลางตอนนี้นะครับ ตรงนี้ทางขนานก็ให้ชาวบ้านได้ใช้นะครับ หรือว่าคนที่อยู่ตรงกลางนั่นแหละเวลาหิวข้าวก็ แวะได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับสองฝั่งของ ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์นะครับ เรียกอย่างนี้ได้เลยตอนนี้ใหญ่มากกว้างใหญ่ไพศาล มีของกินมากมายนะครับ 24 ชั่วโมงสองฝั่งเลย ถนน 304 นะครับเป็นขาเข้าช่วงเขาหินซ้อน อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราครับ หลายคนคิดว่าเป็นเขตสระแก้วหรือปราจีนหรือ แปดริ้วกันแน่นะครับตรงนี้ นี่นะครับทางขนาน ฝั่งนี้บ้าง เป็นช่วงบ่ายนะครับ ตอนแรกฝั่งขาโน้นยังเป็นช่วง เช้าๆกลางวันอยู่ แต่ตอนนี้นำเสนอช่วงบ่ายนะครับ ของกินเพียบเช่นเดียวกันทั้งสองฝั่งนะครับ ผ่านมากลางคืนนี่ถ้าหิวก็แวะได้เลยครับ เยอะแยะไปหมด นี่ครับ กลางวันอาจจะดูไม่ออกแต่ก็มีป้ายอยู่แต่ถ้ากลางคืนเนี่ยไฟ เยอะแยะไปหมดครับ กะเพราเป็ดกะเพราถาด ต้องระวังนิดนึงนะครับกลางวันก็รถเยอะสามารถวิ่งสวนได้นะครับ เป็นทางขนานที่ให้ชุมชนใช้ ก็เห็นบรรดาคอนเทนเนอร์รถบรรทุกต่างๆนะครับรถพ่วง จอดแวะกินนะครับกลางวันก็มีขายบ้างนะครับแต่กลางคืนจะเยอะกว่าเยอะเลย ยำมะม่วง ลาบขม ต้มแซ่บลาบขอนแก่นลาบก้อย มินิมาร์ทนะครับ ซุปเปอร์ ขายของสดอาหารสดก็มีครับ นะครับตอนต้นคลิปเราเริ่มตรงโน้นฝั่งโน้น PT นะครับ ทางขนานฝั่งโน้น ความเดิมนะครับเขาหินซ้อนจะเป็น ลงไปแบบนี้นะครับ จะเรียกหุบเหวอะไรก็ตามแต่เรียกไม่ถูก ไม่ได้วิ่งตรงเหมือนข้างบนนะครับข้างบนสร้างขึ้นมา แล้วไอ้ตรงหุบเหวข้างล่างเดิมๆนะครับ ถนน304เดิมข้างล่างก็จะกลายเป็น ที่กลับรถอัตโนมัติครับ โดยไม่ต้องก่อสร้างอะไรเพิ่มเติมนะครับเป็นผลพลอยได้จากการสร้างสะพาน รถ ข้างบนนะครับ สะพานรถข้ามข้างบนก็จะเกิด จุดกลับรถข้างล่างอัตโนมัติ เพื่อความปลอดภัยของชุมชนครับ ทำดีเราก็ชมนะครับ ถนน359นะครับตรงเลนกลางตรงนั้นนะครับ ที่เป็นสะพาน ไม่ต้องมีไฟแดงเหมือนในอดีตแล้วนะครับ ขึ้นสะพานแล้วโค้งออกขวาไปเลยโน่นนะครับลง359นะครับ เขาหินซ้อนสระแก้วออกวัฒนานครนะครับไม่ต้องผ่านอำเภอเมืองสระแก้ว รวดเร็วทันใจ ออกสู่อีสานได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องผ่านสี่แยกสามทหารกบินทร์บุรี ตรงนี้จุดอันตรายพอสมควรนะครับรถชุมชนยังสวนทางได้บนทางขนานแล้วก็ แถมยังมีนะครับจุดกลับรถด้วยนะครับแล้วก็ทางซ้ายก็เข้าสู่บ้านเอื้ออาทรด้วย ค่อนข้างอันตรายนะครับ ถ้าคนไม่ชินทาง แถมตรงนี้ก็ยังสวนทางกันได้อยู่อีกนะครับ ค่อนข้างจะดูยาก เอาละครับเราเข้าสู่เขตพื้นที่ของ ตำบลโคกไทยนะครับอำเภอศรีมโหสถจังหวัดปราจีนบุรี กันอีกแล้วนะครับ เมื่อเช้าเห็นว่ารถติดมากเลย เกิดอะไรขึ้นครับ ทำถนนหรืออย่างไร สวัสดีปราจีนบุรีนะครับจากภาคตะวันออกประเทศไทยครับบนถนน304นะครับ